สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ มื้อนี้แม่ปอปาสิมาเฮ็ดไข่เค็มแบบเร่งรัดเนาะค่ะ แบบกิน 3 มื้อก็ได้ 5 มื้อก็ได้ 7 มื้อก็ได้ แต่มื้อนี้สิเฮ็ดอยู่ที่ประมาณ 7 มื้อ เพราะว่าเราใส่เกลือ เกลือน้อย แล้วก็เฮาก็เฮ็ดวิธีของแม่ปอปาบ่ได้ยากมากมายเลยเจ้าจ้ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี อันนี้คือไข่เค็มสามแผงเนาะค่ะ ซื้อมาจากตลาด ไข่เค็มสามแผง เอามาแช่กับน้ำส้มท่านผู้ชม นี่น้ำส้มสายชู แผงละขวด แผงละขวดเด้อจ้ะ เพราะว่าใส่แผงหนึ่งก็คือขวดหนึ่ง ใส่น้ำประมาณท่วมเพิ่นพอดี เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้แผงละขวดกะละมัง กะละมังหนึ่ง กะละมังหนึ่งก็เก็บ เอาไข่ใส่แต่ละแผง แต่ละแผงใส่แต่ละกะละมังเลย เพราะว่าที่บ่ใส่ผสมกันเพราะหยัง ย้านเพิ่นแตก สอง มันสิบ่ท่วม แม่นบ่ วิธีนี้เฮ็ดแบบกิน กินเร็วก็ได้ กิน 3 มื้อก็ได้ท่านผู้ชม นี่เทน้ำส้มไปเลยจ้าท่านผู้ชมจ้า เทน้ำส้มสายชูไปให้เบิดเกลี้ยงตับ แล้วก็เอาใส่น้ำ ท่านผู้ชม ปาดขวดก็ได้ เทขวดก็ได้ แล้วแต่ อันนี้ก็คือน้ำส้มขวดน้อยเด้อจ้าเด้อ ไข่ค่ะ เฮาก็เอาใส่ พอท่วมนี่ละ เอาไข่ใส่ลงไปก่อน แม่นบ่ เนี่ย รู้บ่ แม่ปอปาเฮ็ดให้ท่านผู้ชม แม่ปอปาเฮ็ดให้อันคุณยายไปขายอยู่โคนไข่เค็มโคนนาวา เพราะว่าเราเคยมีชื่อเสียงอย่างมากเนาะ เพราะว่าสินค้าโอท็อปอยู่บ้าน หมู่บ้านของแม่ปอปา สินค้าโอท็อปเอาไปขายอยู่ห้างเซ็นทรัล เวลาเพิ่นจัดงานจัดบูธจั่งซี้ เพิ่นสิเรียกกลุ่มหมู่บ้านของคุณยาย หรือกลุ่มหมู่บ้านของบ้านหนองกุงน้อยนี่แหละ ไปเนาะค่ะ ผู้ใดมีอันใด ผู้ใดเพิ่นสิมีตำแหน่งของเพิ่นแต่ละอย่างแต่ละอย่าง บางคนก็เฮ็ดแหนม เฮ็ดแหนมเห็ดจ้ะ บางคนก็เฮ็ดกล้วยตาก กล้วยฉาบ บางคนก็เฮ็ด มีมากมายก่ายกองเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่ปอปาค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เอาไข่ใส่ไปเลย เอาไข่ไปใส่ไปเบาๆเด้อท่านผู้ชม เอาน้ำใส่ขันหนึ่ง น้ำส้มที่แช่ แช่ประมาณแค่ 5 นาทีก็พอท่านผู้ชมจ๋า ต้องล้างออกท่านผู้ชมจ๋านี่ ใส่เพิ่นให้ท่วมเด้อท่านผู้ชม ไข่นี่หนึ่งถ้าเฮาสมมุติว่า หมักธรรมดาก็ได้ แบบว่าต้มน้ำเกลือ แล้วก็แช่15มื้อก็ได้กินปกติบ่ต้องไปล้างน้ำส้มออก อันนี้น้ำส้มออกเพราะหยัง เอาเปียกให้สะอาด แล้วก็ให้เพิ่นบาง เปียกให้บางเข้าน้ำเกลือเร็ว แม่นบ่คะ สูตรผสมของแม่ปอปานี่ ถ้าอยากกินเร็วเกลือ2กิโลท่านผู้ชม อยากกิน3มื้อเกลือ2กิโล ไข่1แผง บ่แม่นไข่3แผง บัดนี้ถ้าอยากกินประมาณ7มื้อเกลือ1กิโล ถ้าอยากกินไวก็แช่น้ำส้มโดนกว่านี้ โดนกว่า5นาที เอาจนบาง10นาที แต่ว่าสิบางมากท่านผู้ชม บางมากๆเลย จริงๆแล้วก็เกลือเนี่ยทั้งเบิดก็ประมาณ2กิโลของแม่ปอปากับไข่3แผง เพราะว่าต้องการให้เค็มเร็วเนาะ3มื้อก็สามารถกินได้ นี่ท่านผู้ชมวิธีขั้นตอนจากที่เฮาแช่แล้วสิเป็นลักษณะนี้ฟองเพิ่นสิขึ้น ฟองเพิ่นสิขึ้น แล้วเฮาก็เบิ่งอาการว่าน่ะมันจมลงแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิบ่ลอยเด้ เพราะว่าเพิ่นสิจมเด้ท่านผู้ชมนะพอจมเสร็จเรียบร้อยฟองเพิ่นก็ขึ้น เพราะว่า อันนี้ของเพิ่นน่ะเพิ่นสิหลุดออกเบิดเลย ความสกปรกแล้วก็เปียกไข่เนี่ยสิหลุดออกจากโตเพิ่นเพื่อสิเพิ่นสิกัดให้บางแม่นบ่5นาทีค่อยๆเฮ็ดเด้อจริงๆแล้วใส่ถุงมือหนาๆก็ได้จ้ะท่านผู้ชม ใส่ถุงมือหนาๆจับลงไปเลยจับลงน้ำจับลงน้ำเลยก็ได้บ่แม่นเป็นหยังแต่ว่าแม่ปอปาบ่มีถุงมือหนาแหมมีถุงมือบางๆก็เลยบ่กล้าจับย้านน้ำส้มสายชูกัดมือ นี่ เอาใส่น้ำเปล่าท่านผู้ชม เอาไปใส่น้ำเปล่าเด้อทำขายก็รวยทำกินก็แซ่บอย่างมากเลยท่านผู้ชม แม่ค้าแถวเซ็นทรัลน่ะแม่ค้าไข่เค็มคือกันเพิ่นมาซิมเบิ่งแล้วก็แม่ค้าต่างถิ่นที่เพิ่นมาขายบูธนำกันต่างจังหวัดน่ะแถวใต้แถวหยังน่ะมาซิมของคุณยายเพิ่นบอกว่าทำไมทำได้แบบว่ากลมกล่อมจังเลย ใส่อะไรด้วยทำไมอร่อยจังเลย ไม่เค็มมาก มันอร่อยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เอามันอร่อยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ จริงๆแล้วอยากสิบอกเพิ่นอยู่ว่า ใส่ผงชูรสน้ำตาลพร้อมบ่แม่นบ่แม่นจ้าเว้าเล่นซื่อๆจริงๆแล้วก็เฮาก็ใส่เอาบ่โดนท่านผู้ชมเฮ็ดแบบว่าบางพอดีประมาณ5นาทีก็พอ5นาทีถ้าเฮาเฮ็ดน้ำบ่ท่วมนี่บ่ได้เด้อจ้าเวลาเฮาแช่น้ำส้มเนี่ยเฮ็ดน้ำบ่ท่วมนี่เพิ่นสิฝั่งหนึ่งบางฝั่งหนึ่งหนาพอไปเข้าเกลือบ่เข้าเกลือท่านผู้ชมต้องให้น้ำท่วม ตอนที่เฮาแช่น้ำส้มสายชูน่ะเอาหลุดออกคักๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยเอาให้หลุดออกเพราะมันสิหลุดเปลือกที่กำพร้าของเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นสิหลุดออกสิเหลือแต่แดงอันแดงๆเนี่ยท่านผู้ชมใสแป๊วเลยเห็นบ่บัดทีนี้ถ้าบ่ถนัดแม่นบ่ เฮาก็เอาฟองน้ำมาถูเลย เพราะเฮาเสียเวลา เพราะมันสิเป็นไข่ เป็นขุย เป็นขุยแม่นบ่ ฟองน้ำมาถูให้ร่อนๆ ร่อนๆ วิธีนี้นี่สิเฮ็ดให้วิธีไข่ได้กินเร็ว สอง เข้าเกลือเร็ว มันก็กลมกล่อม มันก็แซ่บ เฮาบ่ต้องเอาหลายมื้อ สำหรับแม่ปอปามื้อนี้เอา 7 มื้อ แต่ว่าเอา 3 มื้อก็ได้ แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดบางกว่านี้ บางๆ บางมันก็ระวังยากแม่นบ่ แล้วก็เอาเกลือประมาณ 2 กิโล 2 กิโลต่อสองแผง ถ้าสมมุติเฮาอยากเอากิน 3 มื้อนะ สำคัญที่เฮาต้องเอาบางให้ได้ที่สุดอะ แต่ว่าให้น้ำท่วมเด้ท่านผู้ชม ให้น้ำท่วมเพิ่น ให้น้ำส้มสายชูนี่ท่วมเพิ่น บางมากกะไข่กะอ่อนแอแลเลยเด้ คืออันถ้าสมมุติเฮาแช่เกินประมาณนี่ จับขึ้นมาไข่อ่อนแอแล พอปานว่า แค่นั้นล่ะ บัดทีนี้ ก็เลยเอาแค่ 5 นาที แช่ไว้แค่ 5 นาทีค่ะท่านผู้ชม 5 นาทีก็พอ บ่แม่นแช่ไว้ 5 นาที บ่แม่นเด้ แช่ไข่เนี่ย แช่ไว้ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาน้ำส้มกัดมาก แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าเฮาน้ำส้มมากๆ เลยเนี่ย แช่ 5 นาที ท่านผู้ชมจ๋า เฮาเอาน้ำส้มอย่างเดียว 5 นาทีนี่เด้ ร่อนขาวจั๊วะมาเห็นบ่ ถ้าเฮาบ่ผสมน้ำนำเนี่ยท่านผู้ชม เฮาก็เอาแค่ 5 นาที อันนี้เฮาผสมน้ำนำ เฮาเอาครึ่งชั่วโมง จริงๆ แล้วก็ครึ่งชั่วโมง แม่ปอปาก็เคยแช่นั่น 5 นาทีนั่นคือน้ำส้มอย่างเดียว เพิ่นก็อ่อนเร็วเนาะ ขึ้นอยู่ที่เฮาสิเอาอ่อนเร็ว เฮาก็ใส่น้ำส้มอย่างเดียว แต่ว่าเอาแค่ 5 นาทีเด้อ แต่อันนี้แม่ปอปาผสมน้ำเป็นขันๆ เอาน้ำส้มแค่ถังเดียวแม่นบ่ นี่น้ำเกลือแม่ปอปาต้มมาแล้ว น้ำเกลือ น้ำเกลือใส่ไปเลยจ้า ทั้งเบิด 2 กิโลเลย เพราะว่าแม่ปอปาเอาม้วนหนึ่ง เอาไอ้นี่หนึ่ง 3 มื้อ อันหนึ่ง 5 มื้อ อันหนึ่ง 7 มื้อ แม่ปอปาสิใส่ตามระดับ ก็เลยว่าวิธีนี้เฮ็ดเป็นวิธีที่ลัดขั้นตอนกินไว ได้กินไวแล้วอร่อยกลมกล่อม บ่เค็มท่านผู้ชม ถ้าอยากให้เค็ม ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเฮ็ดจังหวะบ่ได้ดีแล้ว เอาออกมาต้มกินเบิ่งก่อน ถ้าสมมติว่าบ่ ถ้าผู้ใดอยากเค็มมากๆ ท่านผู้ชม พอเอามาซิมเบิ่งแล้ว ต้องการที่จะให้เค็มมากๆ เอาต้มมา 3 มื้อนี่ 3 มื้อ ถ้าเค็มพอดีก็ต้มไว้เลย ต้มไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ท่านผู้ชม ต้มเป็นยางมะตูม ต้มแค่ 7 นาที ท่านผู้ชมจ๋า ต้มแค่ 7 นาทีนะ ถ้าสมมติว่าต้มอยากให้เป็นสุกเลยก็ 10 นาทีขึ้นไป แต่ว่าถ้าอยากให้เป็นยางมะตูม 7 นาทีเด้อท่านผู้ชมเด้อ จริงๆ แล้วจะเค็มกว่านั้นก็แช่ไว้โดนท่านผู้ชม แช่ไว้โดนเลย นี่เรียบร้อย เอามาต้มเรียบร้อยนี่ เห็นบ่แม่ปอปาแช่ นี่ ก็แช่ไว้เรียบร้อย เห็นบ่นี่ เรียบพร้อมที่จะ นี่เอานั่นปิดไว้ท่านผู้ชม เอาอิหยังก็ได้ ปิดไว้ เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นลอยเนาะ เฮาก็เอาละมังหรือว่าเอาน้ำใส่ถุง ทับเพิ่นไว้ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยท่านผู้ชม 3 มื้อนี่ เฮาลองเบิ่งว่าเฮาต้องการเค็มปะแล่มปะแล่ม หรือว่ามันๆ เนี่ย เอามาต้มเบิ่งจักหน่วยหนึ่ง ถ้าบ่พอ 5 มื้อ ถ้าบ่พอ 7 มื้อ ต้องการเค็มมากๆ อะ เฮาก็เอา 10 มื้อขึ้นไป แล้วแต่เฮา แต่ว่าจริงๆ แล้ว กินได้แต่ 3 มื้อพี้ล่ะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้ 2 กิโลเด้อ เทื่อ 2 กิโลกับไข่สามแผงเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะ วิธีทำ ทำขายก็รวย ทำกินก็อร่อยทั้งหมู่บ้านเลยท่านผู้ชม ต้องการเรียกร้องหา บ่มีเวลาเฮ็ดให้เพิ่นดอก สินค้าโอท็อป แม่ปอปาเฮ็ดให้คุณยายนี่แหละ บัดนี้มันก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ด แม้แต่ปลาร้าเพิ่นสั่งเนี่ย หงายแตงเลยแต่ละคนแต่ละมื้อนะท่านผู้ชมจ๋า จริงๆ แล้วเดี๋ยวแม่ปอปาอยู่โตก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างแม่ปอปาสิเปิดขายเป็นทางการ บ่ว่าสิเป็นไข่เค็ม หรือว่าสิเป็นปลาร้า แม่ปอปาก็สิลงยูทูบ แล้วก็สิลงออนไลน์ทุกอย่าง ตอนนี้เฮ็ดบ่ทันจ้าทุกอย่าง เพราะว่างานตอนนี้เดินสายยางทุกอย่างอยู่จ้าท่านผู้ชม อันนี้ก็แช่ไว้เลย 3 มื้อ เฮาก็มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เฮาต้องการกินพอปะแล่มปะแล่ม เอาไปต้มเป็นยางมะตูม 7 นาทีนะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ต้องการเค็มกว่านั้น 5 มื้อ ต้องการเค็มมากกว่านั้น 7 มื้อ ถ้าเค็มอีหลีปิลิตอีหลีนี่ 10 มื้อขึ้นไป นี่ล่ะจ้ะ ไข่เค็มเฮ็ดบ่ยากบ่มาย แต่ว่าถ้าแช่ธรรมดาก็ได้เด้อ จริงๆ แล้วก็ 15 มื้อค่อยกินได้ แช่ธรรมดาเนี่ย แต่ว่ามันหังอยากให้ความสะอาดของหน่วยใสเนาะ หน่วยใสแป๊วเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดเอาสารส้มใส่เนี่ย มันสิใส มันสิกัดเนี่ย มันสิใสแบบนี้ล่ะท่านผู้ชม ต้มมาเรียบร้อย 7 นาที เรียบร้อยโรงเรียนแขกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย ต้ม 7 นาทีเนี่ยสิได้ยางมะตูมแบบนี้ท่านผู้ชมจ๋า สิบ่เค็ม นี่อันนี้สุกแน่นี่ อันนี้ 8 นาทีนี่ สุกแน่หนึ่งนี่ ว่าอันนี้ก็คือว่า 7 นาทีเบิดเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า นี่ล่ะ เฮาสิเอาไปยำกินกับข้าวต้ม หรือเฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนี่ย ยำก็แซ่บท่านผู้ชมจ๋า นี่ล่ะ เอาแค่นี้แหละ มื้อนี้ก็คือว่ามาบอกสูตร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ปอปาเด้อจ้าเด้อ สูตรวิธีทำไข่เค็มแบบอร่อยและขาย